สวัสดีครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในวินาทีนี้ครับ มันกำลังถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วแหละครับผม ไม่ใช่จุดไคลแม็กซ์ธรรมดาจุดพีคและค่อยๆไคลแม็กซ์แล้วครับผม พีคเริ่มต้นจากวันที่เท่าไหร่ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า หลังคืนวันที่ ยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะครับผม จริงๆวันที่ ยี่สิบหก จะด้วยซ้ำ แต่ว่าเราอยากให้ทุกคนเตรียมตัวกันก่อน เพราะว่าองศาของดวงดาวมันมันกินไปไป นิดหน่อยอะครับผม ผมจึงเลยแบบว่าเออเริ่ม ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ไปละกัน จุดพีคเนี่ยครับผมของโควิดรอบห้า หรือรอบในอดีตเนี่ยมันเกิดขึ้นรอบไหน มันเกิดขึ้นได้อย่างไร สมัยก่อนนะครับผม ผมพูดของอ่าการเคลื่อนตัวของดวงดาวในช่วงของโควิดรอบสามและรอบสี่ ในขณะที่ดาวมฤตยูนะครับยังคงโคจรทับดวงเมืองอยู่ณขณะนี้ โควิดรอบสามรอบสี่เนี่ยมันเป็นการเคลื่อนตัวสลับหวั่นไหวกันครับผมของ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ซึ่งมีการเดินอย่างผิดปกติเกิดขึ้น ผมเรียกว่าการเดินผิดปกติเกิดขึ้น เพราะหลังจากนั้นเนี่ยครับผมมันสะเทือนเรื่องอะไรยาไม่พอ สะเทือนเรื่องอะไรเหตุการณ์ต่างๆ เริ่มเกิดขึ้นจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ หรือในแถบของภาคใต้เช่นเดียวกัน ซึ่งตรงนี้ผมได้เคยทำนายไว้แล้วแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ แปะ ยู อาร์ แอล ไว้ตรงบริเวณใต้โพสต์ว่าเราได้มีการทำนายอะไรไว้บ้างนะครับ แต่จุดตอนนี้เราไม่อยากจะพูดเรื่องในอดีตมาก เพราะ เรื่องปัจจุบันมันมีความสำคัญกว่า ความสำคัญของดวงดาวในวินาทีนี้เนี่ยครับผมเกิดขึ้นอย่างไรบ้าง ความสำคัญของตอนนี้คือหนึ่งดาวมฤตยูเนี่ยครับผมโคจรอยู่ในลักษณะของ การเดินผิดปกติทับลัคนาดวงเมือง การทับลัคนาดวงเมืองแน่นอนว่าดาวอาทิตย์เนี่ยครับผมก็เปล่งแสงอยู่ตรงนั้นแต่เปล่งแสงได้ไหมมันเปล่งแสงไม่ได้เลย ดังนั้นเนี่ยโลกเต็มเมืองหรือโรคเต็มประเทศไทยอยู่แล้ว นอกจากนี้เนี่ยมีการแทรกแซงของการต่างประเทศเกิดขึ้นด้วย แล้วก็มีการเดินทางของต่างประเทศนะครับทะลักเข้ามา สิ่งที่เกิดขึ้นคือแม้ว่าวันนี้ครับผมมันเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตอนเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเนี่ยทางรัฐจะมีการประกาศเริ่มประกาศในการที่จะมีการกักตัว แต่ผมบอกเลยว่า มันเป็นแค่ช่องทางทางอากาศ ยังมีอีกหลายช่องทางมากเลยครับผม ซึ่งมันอาจจะเกิดเหตุหรือเข้ามาแล้วด้วยก็ได้ เพราะเนื่องจากว่าอะไรดาวมฤตยูที่เดินผิดปกติเนี่ยครับผมเขาเริ่มสะสมพลังงานเซตใหม่ ย้ำนะครับว่าเซตใหม่ จริงๆดาวมฤตยูเนี่ยครับเขาสะสมพลังงานมายาวนานแล้วแหละเขาสะสมพลังงานมาไม่ต่ำกว่าเจ็ดปีอยู่แล้ว ตอนนี้เขากำลังเปล่งแสงเต็มที่ เปล่งพลังเต็มที่ แล้วยิ่งการเดินผิดปกติตั้งแต่กันยายนปลายกันยายนเป็นต้นมาเนี่ยแน่นอนว่ากัดกินอยู่แล้วดวงเมืองไม่รอด หลังจากนั้นครับเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นคือการเดินผิดปกติของดาวศุกร์อีกด้วย การเดินผิดปกติของดาวศุกร์ในวินาทีนี้เนี่ยครับผมส่งผลกระทบขั้นรุนแรงกับใครบ้างกับนักร้องครับผมกับอาชีพบริการต่างๆครับผม อ่า สิ่งเหล่านี้อะไรที่เกี่ยวกับด้านของการบริการเนี่ยครับ เด็กเสิร์ฟ ร้านอาหาร เด็กเสิร์ฟ หรือสถานเสริมความงาม พวกเนี้ยครับ โดนเรียกแน่ๆ โรงแรมก็ใช่ โอเค ดังนั้นเนี่ยกลุ่มพวกนี้ครับ ขอให้อดทน ผมให้กำลังใจอย่างเด็ดขาดและเฉียบในฐานะที่ ที่วิเคราะห์โควิดได้อย่างถูกต้องและถูกต้องถูกที่ถูกเวลา เราไม่ใช่แบบการกำหนดแบบไร้ขอบเขตนะ ค่อยไปเก็บกินในตอนสงกรานต์เป็นต้นไปนะครับ วินาทีนี้ครับผม หากเกิดการรวมกลุ่ม ผมเคยบอกตั้งแต่ตอนต้น ต้นคลิปตอน ตอน ตอนที่ผ่านมาแล้วนะครับว่ามันจะเกิดเหตุอะไรบ้าง มันจะเกิดเหตุที่ว่าหากรวมกลุ่มกันเมื่อไหร่ติด สวดมนต์ถือว่าใช่ไหม สวดมนต์ข้ามปีก็ถือว่าใช่ เคาน์ดาวน์ก็ถือว่าใช่ไหม คำตอบก็คือใช่ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผม นอกจากนั้นเนี่ยครับผม ยังจะมีอาการของดาวพุธที่เดินเข้ามาในลัคนาราศีมังกรอีกด้วย พุธที่เดินเข้ามาอยู่ในราศีมังกรเนี่ยคำถามคือ มันเกิดเหตุการณ์ที่ดีไหม มันไม่ดีอะฮะ มันไม่ดียังไงอะ มันไม่ดีตรงที่ว่าไปตลาด ตลาดก็ติด ตลาดก็ติดโรคอีกต่างหาก เพราะว่าเป็นการค้าขายที่ ที่เอาอย่างนี้ดีกว่า โดยปกติดาวศุกร์กับดาว ดาวศุกร์กับดาวพุธเนี่ย เวลาเขามาอยู่รวมร่างด้วยกันเนี่ยครับผม มันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ซึ่งกันและกัน แต่คราวนี้ประชาชนเขาไม่อยากได้รับผลประโยชน์อะไรในวินาทีนี้แล้ว เมื่อเวลาประชาชนเดินเข้าห้างหรือรถแลกแจกแถมให้ตายยังไงเนี่ยครับผม ประชาชนไม่โอเคหากว่ามีโรคที่ยังระบาดอยู่ในวินาทีนี้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยครับผม มัน มันจะเป็นยังไงบ้าง มันกระทบกับส่วนไหนอีก มันจะไปกระทบกับส่วนของการขนส่ง นั่นคือดาวอังคารอีกด้วยครับ ส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมผมว่าขอให้เร่งปิดสิ้นปีให้เร็วมากขึ้น หรือขยับการทำงานธุรกิจธุรกรรมอะไรหลังมกราคมได้ไหม เคราะห์เนี้ยมันจะเป็นเคราะห์ที่จะมีระยะเวลาในการสิ้นสุดนะครับ ทำอะไรก็ตามหลังวันที่ สิบเก้า มกราคมค่อยเริ่มทำ แต่ถ้าทำตอนนี้เสี่ยงติดโรค การที่ผมมานั่งพูดถอนอากาศในวินาทีนี้ใช่ ผมฉีดวัคซีน สี่ เข็ม เอ แซด เอ แซด โมเดอร์นา โมเดอร์นา ในระยะเวลา หก เดือน หก เดือน สี่ เข็มนี่มันก็พีคแล้วเนาะ ถามว่ามันปลอดภัยไหม มันไม่ปลอดภัย แต่อยากจะสื่อสารให้กับทุกคนรู้ว่า วินาทีเนี้ย หากใครไปไหนเนี่ยครับผม โดยเฉพาะดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ยครับผมเล็งเกี่ยวกับดาวเกตด้วย ดาวเกตกับดาวราหูด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดว่าจะติดโรคเนี่ย ติดทั้งคันเลยนะ แต่ถ้าไม่ติดอะ ไม่ติดทั้งคันเลยนะ เสี่ยงไหม อย่าเสี่ยงเลย นั่งรถส่วนตัวเลยดีกว่า ไปทะเลอะ ไปได้ไหม ไปทะเลไปได้ เพราะว่า ไม่ได้มีอาการอะไรของของของกลุ่มของที่เกี่ยวข้องกับ อ่าราศีที่เกี่ยวกับ เรื่องของทะเล แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ สิ่งที่น่าเป็นห่วงเนี่ยครับ คือดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูเนี่ยเขาอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันเนี่ยครับผมระวังเรื่องของแผ่นดินไหว ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้จุดไหนที่มีแผ่นดินไหวอะบ่อยๆอย่าไปผมพูดแบบเอาแบบง่ายๆนะ และสิ่งที่เกิดขึ้นคือราอ่าดาวศุกร์กับดาวพุธที่เดินวิปริตพร้อมกันในวินาทีนี้เนี่ยครับผมมันส่งผลอะไรอีกมันส่งผลเกี่ยวกับเรื่องของ มันส่งผลทำให้เกี่ยวกับเรื่องของน้ำน้ำที่อยู่บนดินครับน้ำที่อยู่บนดินเพราะอะไรเพราะว่าเขาอยู่ตรงบริเวณมังกรเนี่ยน้ำที่อยู่บนดินเนี่ย พวกอ่างต่างๆเขื่อนต่างๆอย่าไปยุ่งอย่าไปจุ้นอย่าไปเที่ยว ถ้าอยากจะพักผ่อนแบบสุดใจจริงๆแบบไม่ไหวจริงๆกลั้นใจไม่ได้อกอกจะแตกตายไปทะเล อันเนี้ยจะปลอดภัยที่สุดครับ สิ่งที่การเตือนในวินาทีเนี้ยมัน มันตรงมาโดยตลอดเนาะอะไรที่มันตรงมาโดยตลอดเนี่ยครับผมโดยเฉพาะเรื่องของ เราจะเห็นแล้วเนาะผมเคยบอกอยู่ตลอดตั้งแต่เทปที่แล้วแล้ว บอกตั้งแต่ตอนเดือนกันยายนใช่ไหมครับว่าทุกอย่างกิริยาจะเริ่ม เกิดขึ้นน่ะตั้งแต่วันที่ประมาณสี่ธันวาคมเป็นต้นมาแล้วเห็นไหมครับว่ามันเกิดขึ้นจริงๆ โอมิครอนเข้ามาวันแรกที่ประเทศไทย อย่างลักษณะของการจับได้ของภาครัฐหรือตรวจได้จากภาครัฐเนี่ยก็คือวันที่ห้า ธันวาคมโปรดจงเชื่อเราเถอะ เรา เราเสียดายอะคือ เราก็เรียนมาเยอะเนาะค่าเรียนเราก็มีเยอะ เราก็อยากจะช่วยคนแหละแต่เสียงเสียงเนี้ยมันจะไม่สะท้อนไปถึงเลยถ้าเกิดว่า ได้ยินคำแปลแบบง่ายๆที่สุดแล้วเนี่ย มัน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 ไม่ได้เกิดในทางปฏิบัติจริงๆอีกอันหนึ่งครับอีกอันหนึ่งเนาะ อ่ากลุ่มดาราศิลปินต่างๆเนี่ยครับผมอดทน เดี๋ยวค่อยไปช่วงสงกรานต์เพราะช่วงสงกรานต์เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นผมเล่าเกี่ยวกับเรื่องของข่าวดีๆเนาะ ดาวราหูเนี่ยครับผมที่จะย้ายเข้าไปเนี่ยในช่วงของต้นเดือนเมษายนเราจะเห็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของราหูเริ่มเริ่มเคลื่อนแล้วทุกคนจะเริ่มไหว้แบบสุดฤทธิ์สุดเดชมาก ช่วงเวลานั้นน่ะครับยาใหม่ๆจะเริ่มพัฒนาและมีตัวใหม่ๆให้ฉีดแล้วดังนั้นเนี่ยครับใครที่ฉีดตอนช่วงของธันวาคมนู่นไปเก็บตกอีกทีนึงตอนประมาณเมษายนพฤษภาคมได้ ทำไม ทำและก็อย่าลืมนะฮะ ก่อนที่ผมจะปิดตรงนี้ไปเพราะเดี๋ยว มันจะตัดต่อลำบาก แรมผมน้อยแรมในเครื่องคอมพิวเตอร์น้อยก็คือว่า โรคระบาดไม่ได้จางหายไป ปีหน้าโรคระบาดไม่ได้จางหายไป มันแค่หายในใจ แล้วมันจะกลับมาขยี้อีกรอบหนึ่ง ตอนช่วงไหน ตอนช่วงปลายปลายปี เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนึงครับ ว่ามันจะขยี้แรงขนาดไหน อีกรอบหนึ่ง จะอยู่หรือไป ก็ ก็ ก็ขอให้ระมัดระวังตัวเองนิดนึงครับ และเชื่อในมาตรการต่างๆของภาครัฐนี้ และทำเกินมาตรการจากภาครัฐนี้ รับรองว่าทุกอย่างมันจะเพอร์เฟกต์แล้วก็จะทำให้รอดจากโควิด สิบเก้า ในรอบนี้ ใครที่มีประกันอย่าลืมเซ็ตประกันให้เรียบร้อยนะครับผม ขอบคุณครับ